ทุกคนหลังจากที่แอดมินได้ดูคลิปสัมภาษณ์ของพรพรรณ เกิดปราชญ์แค่ได้ฟังก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเมื่อกัปตันผู้พรพรรณ เกิดปราชญ์ได้บอกว่าซีเกมในรอบชิงชนะเลิศยังไม่หมดนะคะยังมีอีกเพียงแต่ว่าโค้ชผู้ฝึกสอนห้ามไว้ยังมีบอลสูตรแล้วก็สไตล์การเล่นที่หนักกว่านี้อีกแค่ได้ฟังแอดมินก็ตื่นเต้นมากทุกคนจะได้เห็นใน VNL นะคะซึ่งตัวของพรพรรณเองก็รอไม่ไหวแล้วอยากเล่นมากๆนะครับอยากรู้ว่าจะดีไหมอยากรู้ว่าจะทำได้สำเร็จหรือเปล่านะครับผมแอดมินเชื่อว่าทุกคนก็อยากเห็นเหมือนกันสำหรับแมตช์แรกนะครับไทยเจอกับบัลแกเรียวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ อ่ะเดี๋ยวจะหาว่าแอดมินขี้โม้ไปฟังกันเต็มๆหูกันเลยดีกว่าและจะรู้ว่าแอดมินพูดจริง <laughs> ไปกันเลย
จริงๆแล้วหนูว่าทุกคนอะเราไม่ไหวแล้วแหละเราไม่ไหวแล้วแหละที่จะดูว่า เฮ้ยเต็มฟอร์มเต็มความปังของทีมชุดนี้มันคืออะไรแต่ว่าอยากจะขอออกตัวก่อนเลยว่า ในซีเกมเนี่ยเรายังเก็บไว้อยู่นะคะ อย่าเพิ่งคิดว่าเรามีแค่นี้เรายังเก็บไว้อยู่แล้วดังนั้นอยากให้ติดตามที่ VNL เราจะออกหมดเลยเพราะว่าเราอะ target ของเราเนี่ยเราไม่ได้ซ้อมเพื่อที่จะเจอในอาเซียนแต่เราก็ไม่ได้ประมาทนะคะเราซ้อมเพื่อที่จะไป VNL ดังนั้นแล้วเราอยากให้ทุกคนติดตามใน VNL เพราะว่าหนูเองก็รอไม่ไหวแล้วค่ะเพราะว่าหนูเองก็รู้สึกว่าแบบ คืออยากจะโชว์มากกว่านี้ในที่ซ้อมมาแต่ว่าไม่สามารถที่จะโชว์ไปหมดได้เพราะด้วยเงื่อนไขของโค้ชที่ให้มาด้วย